แต่เจ้าปลาในตัวใหญ่ขนาดอ่ะ อุดจำน้องอ่ะ โอ้ยปลาใหญ่ได้แล้วนี่ <laughs> ซักเกอร์ ปลาซักเกอร์เจ้า เจ้าสวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า เจอกับหญิงหนึ่งอีกคลิปหนึ่งนะเจ้าเนาะ ในช่วงเย็นเจ้าอุ้ย ป่าจนจำ เปิดคลิปกับสุด <laughs> เดี๋ยวก่อน เข้าก่อนน่ะ ได้อยู่เจ้า เอ๊ะตัวเดียว อ๋อตัวนี้หรอ น่าจะเป็นตัวใหญ่เจ้าที่มันจนดิ้นตะกี้น่ะ ยกบัตันมัน เจ้าเนาะ เดี๋ยวอีกหนึ่งเก็บบรรยากาศช่วงเย็นให้พอแหมสักคลิปเจ้า ในช่วงที่สามของวันนี้เนาะเนื่องจากว่า อ่า ป่าบ่ค่อยพลุกพล่านต่อใดเจ้ามีอยู่ มีอ่าพอมีอยู่เนาะแต่บ่เยอะเหมือนทุกครั้งตอนที่น้ามาทุกครั้งเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเปิ้นปล่อย ปล่อยน้ำแค่ประตูเดียวเจ้า แล้วน้ำมันมันบ่ค่อยนิ่งเออน้ำมันบ่ค่อยไหลมันเลยค่อนข้างจะนิ่ง ป่าบ่ค่อยเข้าตังหิมต่อใดเนาะ อ่าแต่ตะกี้นี่หญิงหนึ่งเจอป่าในเจ้านี่ โอ้ยป่าในหนึ่งหญิงหนึ่งนึกว่าได้แล้วอ่ะพอดีมันอ่าเกือบออกแล้วเจ้ามันมันโดนยอช่วง ช่วงเส้นข้าวมันพอดีเนาะ แล้วมันตัวใหญ่เจ้า มันเลยชนะเลยออกไปได้แล้วก็ปุ่งเข้าโคนี่เจ้า แต่ได้ปลานิลมาตัวเนาะอ่ามันมาสองตัวกับปลานิล ได้ปลานิลมาตัว ตัวค่อนข้างใหญ่อยู่เจ้า แล้วก็ปลากดปลากดเข้าเยอะเจ้านี่วันนี้หนึ่งหนึ่งว่าแล้วเนี่ยมันหมายนี่มันใกล้ ใกล้นี่เนาะมันมีปลากดเจ้า ใกล้ตรงอ่าต่อหม้อสะพานเนี่ย ปลากดจังอยู่ตะท่านเนาะถ้าน้ำมันไหลนี่มันอาจจะออกออกวิ่ง แต่มันตัวแบบป้อยใหญ่ตะไดเจ้านี่ ได้มาห้าหกตัวละ มันลุ้นต่ออีกสักพักกับ วันม่วนวันหมานนี่เจ้า หนึ่งเสียดายโอกาสโอ้ย <laughs> ว่าอัน มันเมื่อนจะมีป่าเห็นสักเตือเนาะ น่ะ เมื่อกี้เข้าไปปรุงเป็นหมู่ เด้อ เลยอยากทำให้ดูหลายๆ อี พี หน่อยเนาะกับวันนี้เจ้าถ่ายทำทั้งวันเลย แบ่งเป็นสามช่วงนะเจ้าเนาะ นี่ช่วงที่สามคือช่วงเย็นเจ้า เนื่องจากว่าถ้าอัพโหลดอ่า อี พี เดียวเนี่ยมันมันจะยาวลำไปเจ้านี่ แล้วยินหนึ่งก็กลัวว่าวันพรุ่งเนี่ยกลัวจะบ่มีป่าเจ้า <laughs> เดี๋ยวจะอันบ่มีคลิปอัพโหลดให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ วันนี้ไหนๆม่วนแล้วก็มาลุ้นด้วยกันเลย ยกมองเปิดก็ได้อยู่เจ้านี่ สรุปอ่าช่วงเช้าจนถึงกลางวันนี่หญิงหนึ่งได้ปลาประมาณห้ากิโล ถ้ารวมปลานิลตัวก็ประมาณสักหกกิโล แต่เฉพาะปลาสร้อยนี่ห้ากิโลเจ้า อืมแต่ปลาซิวปลาน้อยนี่แหมประมาณกิโลหนึ่ง อันนี้เป็นช่วงที่สามเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันใหม่ โห ฟาวอะนะ <laughs> อู้นักก็บ่ได้เจ้า <laughs> ต้องค่อยๆสุ่มยกเอาเนาะหน้ามันบ่ค่อยไหล มาลุ้นกันเงียบๆเจ้า <laughs> ตอนนี้ระดับน้ำขึ้นเรื่อยๆเจ้านี่หญิงหนึ่งเริ่มยกยากขนาดเลย นักขนาดเลย หรือว่าแห้งหมดก็บ่ฮู้ <laughs> ล่ม แต่ในมาเข้าพอในเด้อช่วงที่สามนี่ โห มาได้สักตัวมันนะ วิ <laughs> จะตีเหรอคะ เปิดคลิปยังดีเป็นอิ่มแล้ว <laughs> คุณตาเตือเอาไหมเจ้า เออ เออเกือบ เอ๊ะตัวเดียวโดดไปโดดมา อืมอีกอะ เออ ตัว <laughs> ขายปลากันเจ้านี่ ม่วนอยู่ถ้าได้ปลาแล้วก็ได้ตัวขายตัวอีกก็ม่วนอยู่เจ้า ไม่ต้องพะวงว่า จะเอาปลาไปขายกาดอีเนาะ โอ้ย ตัว
เจ้ามันจะได้กินกับปลาแหวนนู่นเหรอกะ
ปลาแว่นกะ ปลาแว่นระบาดทั้งหมด
ขนาดนั้น พอคือบาทหรือพอคนมั้ง
<laughs> นักขนาดเจ้าจำนี่ ยกไปยกมาเฮงกับมดแล้ว <laughs> โอ้ยเหลือตัวเดียว ช่วงเย็น ปลาก็โอ้นั่นไงปลาอะไรอ่ะตะเพียนเหรอ <laughs> ตีตั้งปิ้นหมอ ว้ายบัวลอยมาอีกแล้ว บัวลอยเพื่อนยาก ทำไมไม่ไปสายกลาง ไปพุ่นเลย มาหิมนี่จะเอาขึ้นบกนะ
ป่านี่ป่าโน้นเดี๋ยวผมได้เหรอ อยากได้ป่านี้ก็มองนะ
ปลาซิว ยิ่งเย็นยิ่งเลวไหลไปติ๊กๆเจ้านี่ มันคิดว่าน่าจะม่วน กับกลายหรือว่ามันเป็นช่วงป่าพัก หน้ามันเยอะขึ้นเจ้านี่ หน้ามันเยอะขึ้นเนาะ ปีนึงยืนนี่ประมาณหัวเข่าแล้วเจ้า โอ้ โอ้โหปลาซิวโอ้ยหลายตัวหลายตัว โอ้ยอีกา ปลาโค้งปลาแก้วจ้ะนี่ นานๆสปะป่าเจ้านี่ ตัวกี่ตัว โอ้ยนึกว่าสงสัยช่วงเย็นนี่ ฝนจะตกป่าถ้าจะหู้ฝนเนี่ยก้าเนาะ ไม่หยุดดูฝูงปลาแก้ว ฝูงปลาแก้วระบาด ลมมาแล้วเจ้าเนี่ย อันนี้เราจะไม่เอาปลาแก้วนะคะ เราจะยิง ตัวนี้เก็บแถวปลาแก้วกำตัวสองตัว นิ่มเอา ตัวมันเขียม
วันแรกน้ำหมุยแตกเขาหรอ
เออ
ขึ้นลงขึ้นลง
เยอะๆหน่อย เอ๊ะตัวเดียว <laughs> โดดซ้ำหืมยังก็มาเป็นฝูง เสียดายปานไหนแต่เจ้านี่มันมาโดดทำไมเนาะ ยังมันเหลือกันตัวเห็นน่ะ เอ้ยโอ้ ไอ้ยังพุดจำยิงนั่นน่ะ เนี่ย รูมันเหล็กมันเล่นน่ะ โอ้แต่ละจำพุดดูเจ้าดูแขนเข้าบล่างไปปลาลิมใหญ่ มันซ่อมกันเจ้าว่ายังมาไม่ได้ป่า เออ ปลาใหญ่ปลาสร้อย แล้วก็อยากได้อะไรไปไหนเนี่ย ทีหนึ่งถอยทีหนึ่งถอยขึ้นบกจะไปติดขอบแล้วเจ้านี่ โอ้ยปลาซี โอ้ยอย่ามาได้กำตัวเห็นแต่นี่ ทำไมมันเริ่มเหลือน้อยลงทุกทีทุกที โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ย กี่ตัว ขาเริ่มหูฝนเจ้านี่เริ่มเข้ากำน้อย ตอนนี้ลมโซ่ๆแล้วเจ้าดิ ใส่กัน ปลาสดออกหมด
มันคนอยู่นี่มันปุ๊บมันปักมันพอกันเนอะบอกนะ
เกินไปเนาะ ขับรถมาเจ้าเอาขยะขวาง ขวางลงแม่น้ำโบะเอาอะ ขับรถเก่งจะดีนะ โยนขยะจากสะพานนะคะลงแม่น้ำ ขับรถมาโยนขยะ น่าเกลียดมากๆ นี่เจ้าขยะ ขับรถมาขวางนึงโบะเอา ความมักง่ายของคน ปลาซิวก็เอานะคะ ขำอย่างนั้นนะหมอ โอ้ปลา นี่มาขำอย่างนี้หมอเดี๋ยวเดี๋ยวมันตาเตือ เฮ้ย ว่าสมาเตะโดนกล้อง โอ้ย กี่ตัวตัวเดียวเนาะ ตัวใหญ่อยู่เจ้าดู ดู ตัว สองตัว ใส่เหลืองงามกว่าตอนเจ้าแต่เข้าน้อยกว่าเจ้า เข้าที่สองตัวสามตัว เหมือนเหมือนจะเข้ากับฝูงเห็ดเตือเจ้า แต่ใส่งามอยู่เนาะ เจ้าตะกี้นึงขึ้นเอาป่าไปขายให้เปิ้นมาแล้วเนาะ <laughs> ของของช่วงที่สามนี่ขายไปแล้วกิโลแปดขีดเจ้า อ่า เดี๋ยวก็เก็บใหม่เนาะ พอดีเปิ้นมาซื้อเปิ้นรีบด้วยเจ้านี่ก็เลย บ่ได้เอากล้องขึ้นไปถ่ายทำสักกำเนาะเปิ้นจะไปตั้งแม่สาย หมดแล้วแม่ เหลือกับปลานิลกับปลาอย่างก็ปลากด เจ้า แต่เจ้าปานไหนตัวใหญ่ขนาดอ่ะ พุดจำน้องอ่ะ โอ้ยปลาใหญ่ได้แล้วนี่ <laughs> ซักเกอร์ ปลาซักเกอร์เจ้า ปลาดูด <laughs> ปลาดูด โอ้นี่เนาะ จะดีเหรอ เจ้า <laughs> ปลาใหญ่อย่างหนึ่งโอ้ยจะดีเหรอคะ นี่ค่ะแม่ยกยังเฮง หนึ่งตัวท้วน ตัวใหญ่อยู่เจ้า มันมันมัน เอาไซส์นี้นะ โอ้ยนี่นึงคิดว่าตอนเย็นน่าจะม่วน ก่อนที่นึงจะเปิดคลิปนี่ก็เข้ากำฝูงอยู่นะเจ้านี่
เลือกปลาดุกสลิมก็มีปลา ปลาหลิมก็ได้
โอ้ยขำโค ปลาซิว
โอ้เนาะ
โอ้ยตัวเดียวโดดไปโดดมา น้ำเริ่มหนักขึ้นเริ่มไหลแห้งขึ้น
เมื่อกี้ฝนตกอีก
มาตกเจ้า โอ้ เหลือกำตัว จะดีละค่ะอุตส่าห์เปิดกล้อง เสียงฟ้าห้องตัวเจ้านี่ ป่าบักให้เตียวเห็นละ โอ้ยแต่ละแต่ละ แต่เปิดกล้อง หรือว่ามันทิ้งช่วง ทิ้งช่วงอีกสักแป๊บอาจจะมาใหม่ก็ได้เนาะ มันน้ำเริ่มนักยกนักกูทุ
ถอยขึ้นมากะลูก
ถอยขึ้นมาก็วางมาได้ไหม ขอบมันติดตรงนี้แล้ว
ใกล้จะออกสะเห็นกำกะ สะเลาะขอบเลาะหิมไว้
เนี่ยแล้วแต่ว่ากันเนี่ยแล้ว หน้ามันนานยุบปึ้งลงไปใหม่ เสียงฟ้าร้องจากแม่สาย เออนึกว่าไม่มี ปลาสไตเริ่มมาแล้วเจ้า แต่เจ้ามีกับปลาสร้อยตอนนี้มีปลาสไตมาของละ ฟังนี่เริ่มเงียบเจ้าฟังป้าพุ่นได้กำสองกำสามอยู่เนาะ ใส่มองมันยืนออกไปยาวไปตรงกลางเนี่ย นี่เราได้กับป่าตังหิมเนาะ ป่ามันวิ่งไก่เจ้ามันวิ่งกลาง ป่าพุ่นได้เจ้านี่ ตรงนี้ป่าบ่วิ่ง ซะงั้น หน้ามันนะไอ้ฟังตรงพุ่นหน้ามันจะไหลกว่าหน่อยเจ้าตอนนี้น้ำนิ่งเนาะ ถ้าน้ำบ่วนเข้ามานี่คือป่าบ่เข้าเจ้า แต่อย่างนึงมีความหวังว่าอยากได้ปลาลิมเนี่ย ปลาลิมปลาบูเนี่ยเนาะ <laughs> อึ๊บ มีแต่ปลากระจก มีตัว อ๋อ อุ้ยเจ้านี่เจ้าดู พอก่อหญ้าไหลมาเนาะ แล้วก็ดูนี่พอปิดการไทยทำปุ๊บเข้ากำสีกำห้าเจ้านี่ เอ๊ะป่ามาสู้กล้อง นี่ยื้อดูขี้โคไหลมานักขนาดเลย โอ้ยถ้ามาอันตั้งข้างนี่ตายเนี่ยปิดห่อมอีกนึงพอดีเลยเจ้านี่ ก่อแตะก่อว่า เอออีก้า เออจะอี้พ่องเหมือนกับก่อน ตอนก่อนเปิดคลิปย่าเจ้านี่ พออีกหนึ่งเปิดคลิป ปุ๊บป่าหายปั๊บ เข้ากำตัวอ่ะก่อนหน้านี้เข้ากำเอียเจ้านี่ดู โอ้ดูป่าแน่นอนไส้นี่ตัวใหญ่ขนาดเลย โต้ บิ๊ก very big <laughs> โอ้ very big ไปอยู่ปีนเอาของ ตัว เออ หลายตัวอีกก็ยังดี เออ โอ้ เหลือสองตัว ขาดตรงไหนอีก <coughs> เมื่อกี้ได้สี่ตัวเจ้าไม่ได้ถ่าย <laughs> ปิด ลองพออ่ะพอปิดกล้องปุ๊บมันจะเข้าก็แต่เลยเจ้านี่ ตาไอ้กล้องเจ้า ถ้าไอ้กล้องอย่างนึงก็จะปิดคลิปแล้วเนาะ ยอมเข้าเป็นฝูงให้อย่างนึงเจ้านี่ หนึ่งตัวเท่านั้น ตัวเจ้านี่ เจ้าได้หนึ่งเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนนะเจ้าเนาะ ครับ ถ่ายทำบ่ค่อยเข้าเป็นฝูงเจ้านี่หนึ่งจะตั้งหน้าตั้งตายกป่าก่อน เดี๋ยวถ้าได้ป่าแปลกๆหรือป่าตัวใหญ่ๆนึงจะถ่ายทำให้ดูใหม่นะเจ้าเนาะ ตอนนี้พอเอาใจจดใจจอที่จะเอาช็อตเด็ดมันปักเข้าเลยเจ้า โอเคช่วงเย็นเก็บบรรยากาศให้ดูแค่นี้ก่อนเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเนาะเดี๋ยวไปดูผลสรุปเจ้าถ้าเกิดมีคนมาซื้อป่าได้หนึ่งจะถ่ายให้ดูเนาะตอนท้ายคลิปเจ้า เอานี่เจ้ามาดูสรุปผลงานของหญิงหนึ่งวันนี้เนาะเจ้าเนาะ อันนี้นี่คือปลากดกับปลา นิลที่ได้ตอนเจ้าเจ้านี่ตั้งแต่เจ้ามาเลยเนาะ นี่ปลากดปลากดได้หลายตัวอยู่เจ้าแต่ตัวบ่ป้อใหญ่เนาะ พอได้ตัวใหญ่ตัวเดียวเจ้านี่ นี่นี่คือตัวใหญ่ นอกนั้นจะใส่ประมาณนี้ทั้งนั้นเลย ประมาณเนี้ย เนี่ย แล้วปลานิลมีตัวใหญ่ตัวนี้ตัวเดียวเจ้ามาพร้อมกับอ่าปลาไหนที่ปุดจำนิดนึงเนาะ มาพร้อมกันปลาไหนออกไปเหี่ยเจ้าเหลือปลานิลตัว ตอนนั้นก็เป็นปลานิลนะเจ้าใส่ประมาณฝ่ามือ ได้ปลานิลอยู่ห้าตัวนะเจ้าเนาะนอกนั้นก็ได้เป็ดปลากด ภาพแสงและเงา <laughs> สะท้อนแสงหน่อย และนี่คือปลาสร้อยเจ้าที่เหลือ <laughs> เหลือหมดเนี่ยเจ้านี่อ่าหลังจากที่ยีหนึ่งอ่าเปิดคลิป ที่สามนี่เนาะยีหนึ่งก็ขายไปก่อนละประมาณกิโลกับ แปดเม็ด แล้วก็ขายมาเกี่ยมกิโลเจ้านี่คือเหลือหมดเนี่ยเจ้านี่ และและนี่คือปลาซิวกับปลาสไต โอ้ยยีหนึ่งอิดขนาดเจ้านี่ ว่าจะอัน ลองปิดปิดคำแหมวันนี้เนาะปรากฏว่าปลาบ่ค่อยเข้าเจ้า เนื่องจากว่าฝนตกเนาะฟ้าห้องป่ามันเลยหู้ฝนก็ได้บ่ฮู้เจ้านี่ มันบ่ค่อยเข้าของยีนึงแล้วก็วางจำยากขนาดเลย ยีนึงก็เลยกลับบ้านก่อนเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่เจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยีนึงตัวเนาะเป็นกำลังใจให้ยีนึงตัวเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะเจ้าเนาะ เดี๋ยวติดตามยีนึงใหม่คลิปหน้าเจ้า